เดี๋ยวค่อยเซอร์น้ำไอ้ล้างโคกค่อยกันเด้อ ใส่น้ำล้างโคกค่อยก่อน ใส่น้ำปลาร้าแม่ไอของ เออเนาะแม่โบราณก็แซ่บอยู่ค่ะ กะเอาเด้อค่ะแล้วแต่ผู้มักเด้อน้ำปลาร้า วันนี้ค่อยเสิร์ฟหมูหลายแน่เพราะหมูค่อยซื้อถือนะค่อยซื้อตลาดนัดนะ ค่อยก็เสิร์ฟไอ้เครื่องเคียงค่อยค่ะพริกเปลือค่อยนะค่อยก็เสิร์ฟลงไปเลยค่ะ ไม่มีพิธีรีตองนะคะทำง่ายๆค่ะสไตล์สาวผู้ไทยค่ะฝากเป็นกำลังใจค่อยเด้อ นี่ค่อยเสิร์ฟหมูค่ะค่อยอ่อมหมู ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยาใจสาวภูไทยด้วยค่ะ ค่อยกระเซอร์ฟักทองลงไปแล้วค่ะมันสุกตานะ ผักมาเป็นสวนค่ะ ฟักทองค่อยมาสุกตา ค่อยเอาไอ้ ต้นๆอันนี้มาสุกซาเซอร์ ฝากไว้ก่อนค่ะ ฟักทองค่อยๆสุกค่อยก็เติมผักอันนี้ลงไปอุ้ยผักค่อยละลายค่ะ ผักมาเป็นสวนนะคะ ปิดฝาค่ะ น่าเดือดได้ทีนะคะ โอ้เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสจักหน่อยกันเด้อค่อยเสิร์ฟน้ำปลาแดกอีกสักหน่อยกันเด้อกะเอาแล้วค่ะจะผู้มักเด้อ ใส่ชูรสลงไปนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ไปเสิร์ฟข้าวโพดนะคะ อันนี้ข้าวโพดค่อยนะคะเด้อแล้วแต่ผู้มักเด้อ เสิร์ฟให้มันเข้มข้นนะคะ กะเอา อันนี้ค่อยเสิร์ฟใบ อะไรเนาะ ใบ แมงลักกับใบ ต้นหอมค่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยชิมจักหน่อยกันเด้อ อืม เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกอีกจักหน่อยกันเด้อ ใส่น้ำปลาอีกสักนิดนึงค่ะ วันนี้ค่อยมาเสิร์ฟไอ้ ใบแมงลักกับไอ้ ต้นหอมค่ะ หอมหอมค่ะ หอมค่ะ หอมค่ะ ค่อยชิมอีกทีนึงก็น่ารักพอดีละ อืม แซ่บค่ะ น่ากินไหมคะ แกงอ่อมค่อยค่ะ แกงอ่อมหมูนะคะ เครื่องปรุงค่อยก็ไม่ได้เพอหลายนะคะ เนี่ย ชูรสกับไอ้ ไอ้ข้าวโพด แล้วก็น้ำปลาร้าคอยเสิร์ฟแค่นี้นะคะ แกงอ่อมน่ากินไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงอ่อม แบบเลิกกับฟ้าเป็นกำลัง ใจเขาคอยเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้คอยเด้อยาใจสาวผู้ไทยคอยต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาส้มยาใจสาวผู้ไทยค่ะฝากเป็นกำลังใจกดติดตามมาคอยเด้อค่ะเด้อขวัญเป็นกำลังใจให้คอยแน่หมู่ใหม่หมู่เก่าค่ะผู้เลือผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เฮามาเบิ่งก็คอยเด้อค่ะเด้อสไตล์ยาใจสาวผู้ไทยค่ะเอ็ดอ้อหมูง่ายๆค่ะผู้เลือเอ็ดไม่เป็นก็เอ็ดง่ายๆค่ะไม่ต้องเอ็ดพิธีรีตองยุ่งยากค่ะเอ็ดแบบที่เฮาที่เฮาอยากกินที่เฮาจะเติมอะค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ